แซ่บ
อุ้ย ที่หนึ่งในใจ
อันนี้ก็ตามลูก
ที่หนึ่งในสายตาตอนนี้
ชิม
ชิมขี้มือ
แน่จางเนาะ ชิมกิน
ตึมๆ มานี่นะ อันนี้ก็ปรุงแล้ว
อย่านะ
กินนั่นได้
อย่าซอกของของข้า
ไม่ตำหุ่ง
เฮ้ย นี่โป๊ดเอา
ที่เลยไว้หน้ามาได้ลูก
ไว้หน้ามีเยอะเนาะ
มาเด้อ ไว้หน้าเด้อ เข้าได้
เข้าแล้ว
บ่เยอะ บ่เยอะ
คนแถวนี้นะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็เฮาอยู่เฮือนสาวสุดพี่น้องเอ้ย เขาเอ็ดกิน เอ็ดกินเฮืออัน คนงานที่อันมาเอ็ดเฮือนพี่น้อง เฮามาเอ็ดกินซอยเขา
ขันตัวเล็บแล้ว
เฮาอยู่ซอยซี้นโคพี่น้องเอ้ย
โอ้ ได้ลาบ
ลาบบ่ อยู่สติซอยตอนเหยื่อเนาะ
ยังละพักเลย
อ๋อจ้า
ปิ้งมันก็มาฮะ ใช่ หน้าหนังนั่น
เจ้าเตาว่าประมาณ
ข่อยสิโคมักเผ็ดเด้อ
ทางเด้อ
เนาะ ร้านลงมันเทาะ
ไหว
เนี่ย มีเสือ
เด้อ เด้อ
บัดนี้เฮาจะพักลาบ พักกะโคแล้วเนาะ
พักแล้วโค
พอแล้ว ทำนั้นกะ เอาหมุนไปแล้วก็ได้ จะได้ยุบตอดมันไปได้
บวกสูตร
เข้ามา มึงจี้หรือบ่มึงพาไว้ได้
อันนั้นก็สาวสุดตำมะขิดเสื้อลาบพี่น้อง
โอ้ย ฉันเจ็บตายิงว่ะ
อันนี้เฮาอันลาบแล้วพี่น้อง เฮาพักแล้ว แล้วเฮาก็จะเอาไปโค เสื้อเกลือแป้งโนก็เอาไปโคเลย ไผก็มีจุมีจีได้
ปากโซ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเยอะจะลงมุกดิดอีกละเบิ้งมึงแม่ลงเออลงท่านพอดเอ้ยตัวอีเออแม่เอาตัวนี้ เอาไอ้ป้าตัวนี้
มีตื้อมีบ่น้ำมั้ยเนี่ย
โอ้ยมันลุกมาแต่ว่า
ตุกแล้วว่า ไปจะตั้ง ไปจะลักตั้งช่อยใบปลักตั้งได้คนนี้ แข็งเดียวอันนี้ทำมาเขาไป
บุหรี่มันนี่ละ
ทำราคาลูกเคยค่อย
กินอันนี้โลด
แซ่บบ่
แซ่บอร่อย
แซ่บบ่
ซอยผักซอยลาบ
ผักโบ
เอามาแต่งเบิ้ลลาบกินมาแต่งปะ
เอาไปนั่งกินที่ชาติทุกโมง
ไปไปไป
ชาติ
กินอยู่ซะ
รู้ไหมนั่งไฟนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื้อน้ำอีกบ่
เอาเงินพดบล็อกล็อกพอแล้ว พดบล็อกล็อกก่อน
เฮ็ดแล้วนี่ ปงบ่
มาเลยเนาะ
ปงเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
นี้บ่
ปงปง
ยืงไงแม่พี่กินป้าพี่แม่
ข้ามไปหันมาละโอ้ยทำไมไม่
ไม่รุดหม้อก็บ่ได้กินนะจ๊ะ ป้าเท่านี้ได้
เด้อ
อืม
วางมา
ยืงไงแม่พี่
ล้าง
พี่น้อง มันมีกระปูแดงความน้อย
แซ่บบ่ให้
อ๋อเมื่อนี่บ่แซ่บตาเด้
มาเป็นกูดังดีแต่แท้ กูหลังลีก็น่ามาอึ่งนานมา
เออฮ้อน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  มีกระปูแดง
กินนี่วะ กินนี่วะนี่นะ
อ่ะ
อืม
บูน้องกูจี้
โกขี้เทา
เด้อสาวหน้า
ถ้ามันเย็นแล้วก็ปรุงพี่น้องเอ้ย ถ้ามันเย็นจังน้อย
ตอนมันง่ายมันง่ายไว้จะพัก
เลยมีเฮียยำอื่นอึก
ยำประดำพอดีกืนเลย
คำจะชุดเบี้ยเฮาพักใหม่ๆเนี่ยพักเละๆ จะชุดเบี้ยเฮาพักเละ
เออ
ຜູ້ຮ້ອງກໍຮ້ອງຢູ່.
เลย จะได้หยัง
จะได้แตงบ่ ฮะ
ຊິເລີອີໂດເດ້ ໂດ ໂດເອີຍ.
ອີໂດຊິຫົກແຂງເພິ່ນ.
ອີໂດເອີຍ.
ອີໂດເພິ່ນກໍ
ພໍ່ວັນນີ້ ໂອ້ຍ ແຊບ.
ອຸ້ຍ ທີ່ໜຶ່ງໃນໃຈ.
ອັນນີ້ກໍຕາບລູ
ທີ່ໜຶ່ງໃນສາຍຕາຕອນນີ້.
ຊິມ
ຊິມຂີ້ມື.
ແນ່ຈາງເນາະ ເຮົາຊິມກິນ.
ຕຶມໆ ມານີ້ນະ ອັນນີ້ກໍປຸງແລ້ວລະ ລາບໝູປ່າ. ນ້ອງອຶ່ງກໍຢາກບໍ່?
ເຄັມໆ ນ້ອຍໆ ເຄັມໆ ມາ
ເຄັມອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ເຄັມອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ຕັກເລີຍ.
ພໍແນ່
ເຍອະແນ່
ເອົາກິນໄດ້ເຜັດ ເອົາມາແຕ່ຜູ້ເຈົ້າ.
ພໍ່ເວົ້າກັນນີ້ນະ.
ຊ່ອຍຜັກກິນກັບ.
ແມ່
ໃສ່ຜັກເພື່ອຊ່ອຍແຕງ
ແຕງກັບຜັກ.
ມີແມ່ ແຕງບໍ່ໃສ່ຜັກມຶງ.
ແຊບ.
ແຕງກໍເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງຜັກ.
ແຊບ.
ມັນເປັນໂຊນ ມັນມີເປັນຜັກ.
ມັນມີສີຂຽວ.
ແບບໜ້າເດ້
ເນາະ ແລ້ວລາບຄືເຮົາກໍແລ້ວ ລາບນີ້ໄປກິນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາບານວ່າໄປເຍອະ.
ເຮີ້ຍ ມີຊື່ບໍ່ມາ
ຢູ່ສາບານນະ ມຶງເປັນຜູ້ມາ
ຢ່ານະ ຢ່າຊອກຂອງຂອງຂ້າ.
ໂອ້ຍ ຕຳຫຸ່ງ.
ເຮີ້ຍ ນີ້ໂປດເອົາ.
ທີ່ເລີຍໄວ້ໜ້າວ່າງ່າຍລູກ.
ໄວ້ໜ້າມີເຍອະເນາະ.
ມາເດີ ໄວ້ໜ້າເດີ ເຂົ້າໄດ້.
ບໍ່ເຍອະ ບໍ່ເຍອະ.
ຄົນແຖວນີ້ນະ ໄມ່ເອີ້ນກໍເຮົານະ ຄົນແຖວນີ້ນະ ງຶດເຮົາ.
ຄືສັ່ງເອົາເນາະ.
ງຶດເຮົາ ຄົນນັ້ນໄມ່ເອີ້ນກໍເຮົາ ງຶດເຮົາ.
ໄປເຮັດຜັກເຮັດຊົມ
ບາງຄົນເອີ້ນມັນມີເຮົາ ບາງຄົນມີເອີ້ນມັນເຮົາ. ຄືໜັກກວ່າໜ້ອຍນີ້.
ຢູ່ເອັດບໍ່ໄດ້ຢູ່ນະ.
ແມ່ເຂົ້າມາແມ່.
ເຍອະເລີຍແມ່ ຕາໄປ
ມັນນອນໄປໂອ້ ນອນ ມັນນອນນັ້ນ.
ເຍອະນີ້ນະ.
ເຂົ້າມາ ໄອ້ແມ່ເຂົ້າມາ ໄອ້ຄົນລອ ໄອ້ຄົນສວຍນະ.
ເຈົ້າບັງກ້ອງເນາະ.
ແມ່ເຮົາ
ເຈົ້າມາຢູ່ທາງນີ້.
ระยะน่ะมาน่ะ
อัดประตูแล้ว
มาประตู
อ่ะ นั่นนั่นนั่น ไม่น้อยเป็นตะแพงเนาะ
เออ
ตะแพงคือเจ้าของมันเดี๋ยวนี้แหละมันมาย้ายอยู่เจ้าของมันมาคือตี
อยู่ป้าพิมพ์
คือเบลโทรน้ำมากินน้ำ
เออน่ะโหนะมาเอามากำไหม
โอนซะเลยอี
เจออย่ามากินข้าวกินข้าว
เออกินข้าวเออ
มาเด้อมาเด้อ
เออกินเพิ่ม
โอ้
เธอกินอร่อย
เออติ๊บข้าวก่อนดึงลงอีลานะ
ลุง
ใหญ่เลย
<laughs> ไปะเออบีนนักเลงนักเลงบ้านนามะเกอ
เอาไปน้ำนั่น
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำพิเลยย่าเฮากะเยอะอันไปเอาเครื่องพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอเดียวใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาคลิปต่อไปเด้อบาย